สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในวิชาภาษาไทย เรื่อง สระเออ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ฝึกอ่านแจกลูกสะกดคำ คำที่ประสมด้วยสระเออ เจอ สะกดว่า จอ เออ เจอ เธอ สะกดว่า ทอ เออ เธอ เมอ สะกดว่า มอ เออ เมอ เขอ สะกดว่า ขอ เออ เขอ เพอ สะกดว่า พอ เออ เพอ เชอ สะกดว่า ชอ เออ เชอ เบอ สะกดว่า บอ เออ เบอ เพอ สะกดว่า พอ เออ เพอ เฝอ สะกดว่า ฝอ เออ เฝอ เรอ สะกดว่า รอ เออ เรอ อ่านพร้อมๆ กันอีกรอบนึงนะคะ เจอ เธอ เมอ เขอ เพอ เชอ เบอ เพอ เป๋อ เรอ